อ่ะทุกคนมาดูนะ นี่ เราปิด ad ของ Lazada รอบที่สามและ แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเราเปิดเอง แต่เราไม่ได้เปิดเอง มันเป็นระบบ Lazada แบบใหม่ที่เพิ่งอัปเดตใหม่ กลายเป็นร้านค้ายิงแอดอัตโนมัติทุกคน นี่นะคะ วิธีปิดก็คือกดเนี่ยที่เป็นรูปจรวดเนี่ย มันจะมีการโปรโมทบนแพลตฟอร์มใช่ไหม แล้วหน้ามันก็จะเป็นภาพรวมแบบนี้ เนี่ย ให้ทุกคนกดดูเลยนะ แล้วเข้าไปปิดให้หมดทุกอันนะทุกคน แล้วพอถามรอบนี้ Lazada บอกให้มาปิดตรงนี้ นี่ มันบอกว่าให้กดเติมเงินตรงนี้ อ่ะ แล้วก็กดเติมเงินอัตโนมัติตรงนี้ แล้วก็ปิด อันเนี้ยถึงจะปิด เนี่ยทุกคน แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น จริงๆอะเราไปปิด เราไปปิดตรงนี้อีก เดี๋ยวนะ จะให้ดู ขอกดออกจากตรงนี้ก่อน นี่ สเปน สเปน สปอนเซอร์ สปอนเซอร์แม็ก โอ้ย พูดจะไม่ถูก แล้วก็ตรงนี้ พอเลื่อนลงมา ต้องมาปิดตรงนี้อีก นี่ นี่ ปิดตรงนี้อีก เนี่ย ปิดตรงนี้อีก มันจะมีให้กดเพิ่มเติมอ่ะ สำหรับใครที่ ใครที่ยังไม่ได้ปิดอ่ะ แต่อันเนี้ยเราปิดแล้ว มันเลยขึ้นว่าเปิดใช้งานตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรกดให้ปิดอีก เดี๋ยวเราจะมาแจ้งนะทุกคน นี่ กลายเป็นหลุดเฉย แค่สอบถามแค่นี้หลุดจ้า เนี่ย แล้วเราอ่ะต้องมากดปิดตรงนี้อีกนะนี่ ยอดเงินคงเหลือ เนี่ย หลายจุดเลยอ่ะทุกคน ใครที่ขาย Lazada อยู่นะ ต้องเช็คนะ เพราะว่าเงินมันโดนตัดเองอัตโนมัติ เราปิดไปแล้ว แล้วเราเข้ามาดูอ่ะ วันนี้ยังโดนตัดอยู่เลย ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วเนี่ย